วันนี้ Rest Day นะครับมาแจกแล้วครับผม Template ห้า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  ใช้ได้ทั้ง Final Cut Premiere Pro DaVinci เลยครับ แต่ Final Cut ครับจะมีความพิเศษนิดนึงครับผมไว้ไปดูในตัวอย่างแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับแจกสักขนาดนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์มันเยอะๆหน่อยนะครับผมกราบเลยครับผมถ้าเกิดคลิปนี้นะครับถึง สองร้อย ไลค์นะครับผมเดี๋ยวจะมาแจกครับผมรอบหน้าจะมาแจกให้เด็ดกว่านี้เลยครับเอาแบบว่าแจกกันไปให้ใช้กันมันเลยครับผมคราวนี้ครับเราไปดูครับผมว่าที่เรามาแจกครับมันเป็นอะไรใช้งานยังไงครับไปดูกัน ครับคราวนี้เราก็เข้ามาหน้าจอกันเลยนะครับ เราดาวน์โหลดมาจาก Google Drive เลยนะครับ เราก็ใส่ password ครับ อ่า password สองตัวแรกครับ เป็น แปดแปด ครับผม สองตัวหลังเดี๋ยวบอกนะครับ <laughs> นะครับ แตกไฟล์มานะครับ ในโฟลเดอร์ Template ห้าห้าห้า Rest Day วี หนึ่ง ครับ จะมีอยู่ สองโฟลเดอร์หลักๆนะครับ กับ หนึ่ง พี ดี เอฟ นะครับ โฟลเดอร์แรกนะครับ จะเป็นของ Final Cut ครับผม เป็น Template ของ Final Cut ที่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะมากเลยครับ ส่วนโฟลเดอร์ที่สองครับ จะเป็น Template ที่เป็น Green Screen ครับ สามารถไปใช้กับพวก Premiere Pro หรือ DaVinci หรือโปรแกรมอะไรก็ได้ครับที่สามารถลบ
Okay.
Green Screen ได้ครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็น Final Cut นะครับ มันจะแต่งได้เยอะกว่ามากๆเลยครับ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสี เปลี่ยนอะไรได้เยอะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อันดับแรกนะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดฟอนต์กันนะครับ ซึ่งผมแนบลิงก์มาในไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วนะครับ ตัวอย่างที่ผมใช้อะครับ ผมใช้เป็นฟอนต์ของคณิตขนาดตัวหนาครับ เลยต้องไปดาวน์โหลดฟอนต์คณิตมาก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นฟอนต์ฟรีของ Google Font นะครับผม คราวนี้ครับวิธีการใช้งานนะครับ การนำไปใส่นะครับ แล้วก็ Template ห้าห้าห้า วี หนึ่ง by Rest Day นะครับ ที่ไม่ใช่ green screen นะครับ เอาไปไว้ใน Movie Motion Template แล้วก็ Generator ครับ แล้วก็กดวางไปเลยครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วครับ ผมจะกดซ้ำนะครับ กดวางไปเลยครับ ครับ คราวนี้ครับเราก็มาเปิดโปรแกรม Final Cut ผมเพื่อมาดูครับว่าไฟล์เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วยังนะฮะ วิธีการดูว่าไฟล์เราอยู่ตรงไหนนะครับอันดับแรกนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Generator ครับ แล้วแตกมันออกมาครับ แล้วก็หา Template ห้าห้าห้า วี หนึ่ง by Rest Day ครับ นี่ครับ เราจะมี สาม ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Speed Line นะครับ Speed Line ก็เป็นเส้นหยัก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 อันที่ สองก็เป็น Template ห้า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 ตัวนี้เราจะให้เป็น ห้าห้าห้า มุมล่างครับ อีกอันหนึ่งก็ ห้าห้าห้า สี่มุมครับ ทีนี้ครับเวลาการใช้งานครับเราก็เลือกง่ายๆเลยครับผม แล้วก็ลาก Template ห้าห้าห้า ถูกใจตัวไหนก็เลือกลงมาเลยครับ ลากมาตรง
Okay.
footage ที่เราจะวางครับ ทีนี้ครับที่ผมบอกครับ เรามาดูความพิเศษของเวอร์ชันฟรีนะครับ นี่ของฟรีนะครับผม ของฟรีเราทำได้เยอะเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกฟอนต์เป็นคณิตขนาดหนาก่อนนะ นี่นะครับผมเลือกเป็นฟอนต์คณิตตัวหนาเลยนะครับ คราวนี้มาดูความพิเศษนะครับ ความพิเศษของเวอร์ชันฟรีของเรานะครับ วี หนึ่ง ครับ อ่า พวกนี้นะครับ มันเป็นอิสระหมดเลยนะครับสี่ตำแหน่งนะครับ มันไม่ได้ตายตัวนะครับ มันสามารถเลื่อนย้ายนะครับ เอาเมาส์ลากเลื่อนย้ายไปตำแหน่งแบบที่เราต้องการได้นะครับ จะปรับยังไงก็อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยครับ หรือไม่เอาก็จะลบก็ได้ครับ แต่ต้องมาลบตรงที่ tag นะครับ แล้วก็ลบลบคำว่า ห้าห้าห้า ออกให้หมดนะครับ อ่า ตรงนี้เห็นใช่ไหมครับว่ามันสามารถลบว่า ห้าห้าห้า ได้ ใช่ครับ มันลบได้ครับ แต่มันยังมีความพิเศษอย่างหนึงครับ เราสามารถจะเปลี่ยนคำก็ได้นะครับ เป็น ห้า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 ภาษาอังกฤษอย่างนี้
Okay.
หรือจะเป็นสวัสดี เห็นไหมครับ มันเป็นพิเศษที่ว่าแบบว่าเป็นของฟรีที่แบบว่าโคตรโคตรสุดนะครับ แจกแจกให้เยอะมากครับ ของฟรีแบบว่าสามารถ edit แก้ไขได้ครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันตัว green screen ที่ว่าให้ใช้กับ Premiere Pro DaVinci นี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ ไม่ใช่ว่าแค่ตรงนี้นะครับ มาดูในตรงนี้ครับ มาเลื่อนดูข้างล่างครับ ตรงที่ว่าเปลี่ยนสีนี่ครับ นี่เปลี่ยนสีครับ เราทำเป็น gradient ก็ได้นะครับ และ gradient เราพิเศษอย่างหนึ่งครับ เราสามารถเอาเมาส์ติ๊กเพิ่มสีได้เลยครับ จะใส่สีแบบว่าให้เป็นแบบสีลุ้งสีอะไรเนี่ยอันนี้อยู่ที่เราจะดีไซน์แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเนาะ ไม่เห็นภาพ นี่เห็นไหมเปลี่ยนครับ โคตรสุดอะครับ เวอร์ชันฟรีครับ ขนาดนี้ก็ต้องกดไลค์แล้วครับ สองร้อย ไลค์ครับ ต้องมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนได้ครับ และอีกอย่างครับ ไม่ใช่แค่ gradient ได้อย่างเดียวนะครับ จะเลือกนะครับ ตรง gradient เนี่ยเป็น color ครับ นี่เป็นสีเดียวก็ทำได้ แม่งโคตรสุดนะครับ โคตรโคตรครับ เลือกเป็น gradient เป็นอะไรเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ โคตรสุดครับผม ครับสุดขนาดนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดไปเยอะๆเลยครับผมถ้าคลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวมีแจกอีกครับมาดู Speed Line ครับมาวางครับอ่านี่ผมวางผิดครับผมต้องวางข้างล่างครับวางข้างล่างเพื่ออยากให้แบบว่าห้าห้าห้าอยู่ทับ Speed Line ครับนี่ครับวางปุ๊บใช่ไหมเราก็มาจัดองค์ประกอบครับจัดองค์ประกอบนี่ครับนี่เห็นไหมครับแต่ Speed Line ครับมันจะมีข้อแม้นิดนึงครับข้อแม้ตรงนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีครับมันไม่สามารถยังทำได้เหมือนว่า template ห้าห้าห้านะครับแต่มันก็มีวิธีทำได้ครับพอดีวันเวอร์ชันแรกครับเดี๋ยวค่อยพัฒนาครับอ่าแล้วก็พวก color ครับเราจะเปลี่ยนถ้าสมมติเราอยากเปลี่ยนสี Speed Line ใช่ไหมครับแล้วพวก color wheel ครับมาโยนใส่ฮะโยนใส่ปุ๊บเราก็มาเปลี่ยนสีใน color wheel เลยครับแล้วก็เอา color wheel มาโยนใส่นะครับมาเปลี่ยนสีในใน color wheel ได้เลยครับครับ Speed Line ก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับเปลี่ยนครับอันนี้เราก็เลือกอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดของเวอร์ชันนี้อยู่นิดนึงครับเดี๋ยวเราค่อยพัฒนาครับนี่ครับ เวอร์ชันฟรีครับให้สักขนาดนี้ครับสุดไหมครับ password สองตัวหลังนะครับเป็นแปดแปดครับครับเป็นไงครับที่เราแจกให้ครับผมของฟรีนี่แล้วให้โคตรคุ้มเลยครับผมเหมือนที่บอกครับข้างต้นถ้าเกิดคลิปนี้ครับถึงสองร้อยไลค์ครับผมเดี๋ยวแจกให้อีกครับผมเด็ดกว่านี้แน่นอนครับของฟรีขนาดนี้แล้วรอบหน้าจะแจกเด็ดขนาดไหนครับลองไปดูครับยังไงก็หวังว่าไปใช้แล้วก็เอามาอวดกันได้นะครับผมลองเอาคลิปแบบว่าที่ว่าไปใส่ ปลั๊กอินเอฟเฟกเราอะมาแปะลิงก์ใน YouTube ใน Facebook เราได้เลยนะครับผมเราอยากไปชมครับว่าคนใช้แล้วมีความสุขขนาดไหนครับอย่างน้อยก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยครับผมเราและทีมงานตั้งใจทำกันมากเลยครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าเกิดครบสองร้อยไลค์เมื่อไหร่ครับเดี๋ยวเราจะเอามาแจกใหม่นะครับผมเพราะว่าทีมงานเราตั้งใจมากเลยครับผมอยากให้ทุกคนได้อะไรดีๆจากเราไปบ้างครับในวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ